อ่ะ เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มแล้ว เริ่มแล้ว CC105X พี่น้องเอ้ย เกี่ยวไร่ละ 600 พี่น้อง อันนี้เป็นนาของผมเอง ทั้งหญ้าทั้งข้าวพี่น้องเอ้ย ทั้งหญ้าทั้งข้าว เอาเบิ่งว่ามันสิจวดส่ำใดพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งไกลๆ ดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิซูมเอาแล้วกัน นี่ นอนรอ <laughs> นอนรอรถเกี่ยวพี่น้องเอ้ย ก็คือว่าล่ะ คือที่ผมบอกล่ะ คือผมสิเอาฟาง ผมจะเอาฟาง ก็เลยต้องถ่าให้น้ำมันแห้งพี่น้อง รอให้น้ำมันแห้ง เพราะว่าถ้าน้ำมันบ่แห้งนี่ ถ้าเกี่ยวไปมันก็ไม่ได้ฟางพี่น้อง ฟางมันเน่า ว่าง่ายๆ ซะ นี่ ข้าวล้ม ข้าวยืน ข้าวนอน 600 เบิด นี่ ฝั่งนี้ข้าวนอนถ่าแบบนี้แบบแนบสนิทพี่น้อง แนบสนิทเลยนี่ นี่ก็ 600 พี่น้อง 600 คือกันเบิด ก็คือว่าเนาะ มันยังไงล่ะ คือก็มี FC คอมเมนต์มา ก็ไอ้คลิปที่ผมไปถ่ายรถเกี่ยวที่มุกดาหารให้พี่น้องดูคลิป ไอ้ <coughs> 20,000 30,000 วิวนั่นแหละ คลิปนั้นแหละ ไอ้ที่ไร่ละ 1,000 นั่นแหละ ข้าวตั้งไร่ละ 1,000 ข้าวยืนไร่ละ 1,200 นั่นแหละ ก็มีไอ้ เขาก็คอมเมนต์มา ผมก็ไม่รู้ว่าเจ้าของรถเกี่ยวหรือเปล่านะ หรือว่าเขามีรถเกี่ยวหรือเปล่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คอมเมนต์มาบอกว่า ไอ้ข้าวตั้งเนี่ย เอ้ย ข้าวนอน ข้าวล้มเนี่ย เพิ่นว่า รถเกี่ยวมันเกี่ยวยาก เพิ่นว่า มันดีส่ำไหนแล้ว เพิ่นว่าเขาเอา 1,200 นะ เพิ่นว่า ดีขนาดไหนแล้ว เขาถึงไม่เอาถึง 1,500 นะ เพิ่นว่า เพราะว่าเพิ่นว่าอะไหล่รถเกี่ยวมันก็แพง ถ้าจะไปเกี่ยวถูกๆ อ่ะ มันก็บ่ได้ดอก เพิ่นว่ามันบ่ได้กำไร เพิ่นว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะพี่น้องว่าได้กำไรหรือไม่ได้กำไร ระหว่างไร่ละ 1,000 กับที่บุรีรัมย์เนี่ย ไร่ละ 1,000 เอ้ย ไร่ละ 600 อย่างเงี้ย นาก็พี่น้องก็ดูแปลงใหญ่ไหมล่ะ มันก็ไม่ใหญ่หรอกพี่น้อง แต่ทีนี้ มันแล้วแต่พื้นที่ผมว่าแล้วแต่พื้นที่ กะ คือว่าแถวบุรีรัมย์ก็เขาก็เกี่ยวกันไม่แพงพี่น้องเกี่ยวกันไม่แพง แต่แถวมุกดาหารนี่ เกี่ยวกันไร่ละพัน อันนั้นก็ยังมีคอมเมนต์มาบอกว่า โอ้ยขนาดไร่ละพันนี้เขาบอกว่ายังไม่คุ้มว่าสั่น คุ้มหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่แถวบุรีรัมย์เขาเกี่ยวกันไร่ละ600นี่ เขาก็ยังอยู่ได้ แม่นบอพี่น้องถ้าเขาไม่คุ้มเขาไม่ทำหรอก แต่สำหรับไปคนที่บอกว่าเกี่ยวไร่ละขนาดไร่ละพันนี้ยังถูกไปยังไม่คุ้มกับ อะไหล่รถเกี่ยวเลยก็ อันนี้ก็แล้วแต่จะคิดแล้วกันเนาะ แล้วแต่จะคิด คือว่าละมัน ไหนๆละผมคิดว่าเกี่ยวถูกเกี่ยวแพงนี่ จะไปรอดหรือไม่รอดนี่มันอยู่ที่การบริหารจัดการซะมากกว่า เนาะเดี๋ยวก่อนพี่น้องเสียงดัง จวดพี่น้องจวด เนี่ยพี่น้องดูนี่ ข้าวล้มข้าวล้มหมดเลยนี่ อันนี้ก็ล้ม ฝั่งนู้นก็ล้มล้มล้มหมดเลยนี่เขาก็ยัง เอาไร่ละ600พี่น้องคิดว่าเขาขาดทุนไหมล่ะ แต่อยู่มุกดาหารแบบนี้บ่ได้ดอก แบบนี้นี่ 1,200ไม่ 1,200 กับ 1,300 เบิงมันล่มขนาดไหนเนี่ยเบิง สนิทไปกับไอ้ คันหน้าเลยนี่เห็นไหม สนิทไปเลยนี่ พี่น้องเบิ่งคิดเบิง ว่ามันสิขนาดไหน แต่ดีที่มันไม่มีน้ำพี่น้อง มันไม่มีน้ำนี่ เนี่ยมันไม่มีน้ำ ก็ ไร่ละ600คือเก่า ไม่ว่าแต่ข้าวล้มข้าวยืนข้าวตั้ง มันก็ ผมว่ามันอยู่ที่การบริหารจัดการซะมากกว่า บางคนไร่ละพันไร่ละ 1,200 ก็ยังไปไม่รอดแม่นบ่ล่ะแต่บางคนบางเจ้านี่ เขาเกี่ยวไร่ละ500เขาก็อยู่ได้เขาก็ไปรอดได้เพราะฉะนั้นนี่ ค่าเกี่ยวแพงหรือค่าเกี่ยวถูกนี่มันอยู่ที่การบริหารจัดการซะมากกว่าแม่นบ่สำหรับคือจังไอ้เฒ่าแก่รถบางคันบางคนนี่ขี้อง แบบเราต้องง้อรถเกี่ยวนะ แล้วเฮาต้องง้อเฮาต้องไปตามนะแบบนั้นเนี่ยอนาคตนี่ผมบอกได้เลย ถ้า เฒ่าแก่รถขี้อง เว้าใหญ่นี่ อาชีพคุณนี่ไปได้ไม่ไกล เพราะว่าอาชีพรถเกี่ยวเนี่ยมันคืออาชีพบริการพี่น้อง มันคืออาชีพบริการ แถวบุรีรัมย์นี่ ไม่ต้องไปตามหารถเกี่ยวเลย เขามาถามฮอดบ้าน เขาพูดดีคุยดีเนี่ย แต่แถวมุกดาหารน่ะ โอ้โห คนนี่ต้องไปตาม ต้องไปง้อรถเกี่ยวแบบ โอ้ย รถเกี่ยวก็มีหน่อยพร้อมนะ พอมีหน่อยปุ๊บก็ โอ้ย คือบางคันเขาก็พูดดีนะรถเกี่ยวเนี่ย แต่บางคันเนี่ยขี้อง แต่ผมบอกกันเลยว่า ถ้าคุณรักในอาชีพรถเกี่ยวเนี่ย อาชีพรถเกี่ยวคืออาชีพบริการ เพราะฉะนั้นถ้าเจ้าเว้าใหญ่ขี้อง เรียบร้อย อาชีพเจ้าไปบ่รอดดอก คือ ถ้าใครคิดจะทำอาชีพรถเกี่ยวยาวๆ อยู่รอดเนี่ย ผมแนะนำเลยว่า ต้องอัธยาศัยดี อัธยาศัยดี บ่แม่นว่าไปถามอิหยังกะเฮ็ดกิ๊กซิกกักซักใส่แล้วแบบนั้นน่ะ เจ้าได้เกี่ยวแค่ปีเดียว ถ้าเบิ่งโลดพี่น้อง ถ้าเบิ่งโลดอยู่มุกดาหาร ถ้าเบิ่งโลด ถ้ามีรถเกี่ยวลงไปลงเยอะๆ เนี่ย ถ้าเบิ่ง เดี๋ยวเขาจะดัมราคาสู้ เพราะฉะนั้นก็ไม่ว่ากันเนาะ คือว่าล่ะ ของอะไรที่มันมีน้อยมันก็ต้องมีคุณค่าเป็นธรรมดา คืออย่างมุกดาหารนี่ รถเกี่ยวมันหน่อย มันก็แพงเป็นธรรมดา แต่บุรีรัมย์เนี่ยรถเกี่ยวมันเยอะ มันก็ถูกเป็นธรรมดา แต่ถามว่าถูกแล้วมันจะขาดทุนไหม ถ้าขาดทุนเขาคงไม่ทำ แม่นบ่ ไร่ละ 600 ถ้าบอกว่าขาดทุนน่ะ เขาคงไม่ทำกันหรอก เขาก็คงได้กำไรอะแหละ เขาถึงทำ เขาถึงอยู่ได้ ไร่ละ 600 ไม่ใช่ว่า 600 มาเพิ่ง 600 ปี 2 ปีนะ 600 มาหลายปีแล้วนะพี่น้อง ไร่ละ 500 600 มาหลายปีแล้ว แต่อยู่มุกดาหารเนี่ยเปิดมาก็ไร่ละ 1,000 เลย มันก็เกินไปเนาะ อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ ไม่มีสาระอะไรมากมาย เอามาจ่มสู่กันฟัง ว่าเนี่ย ข้าวล้มแบบเนี้ย เขาก็เกี่ยวราคาเก่า 600 คือเก่า เห็นบ่ เขาก็ไม่ได้ดัมราคา เขาก็ไม่ได้คิดราคาเพิ่ม ไม่ได้เกี่ยวไร่ละ 1,200 1,300 คืออย่างมุกดาหารเด้ล่ะ เห็นบ่เนี่ย เบิ่งพี่น้อง เจ้าของรถเกี่ยว เบิ่งเอาเด้อนี่ ถ้าคิดว่าไปไม่รอดกะเซาซะเท่านั้นตั๊ว แม่นบ่ <laughs> ไร่ละ 600 เขาก็ยังอยู่ได้ แถมเขายังพูดดีอีกนะ ไร่ละ 600 นี่ เจ้าของรถนี่ แต่ไร่ละ 1,000 มุกดาหาร โอ้ย ไปถามแต่ละคัน บ่อยากเว้าฮอดนำเฮาแหม เกินไปเนาะ อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ เล่าสู่กันฟัง จ่มสู่กันฟัง ส่ำนี่ล่ะ